สวัสดีน้องทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวน้องแนะนำตัวเนาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดัชนีกล้านรงค์เชานะคะ ชื่อเล่นน้องเจนนี่ค่ะ
น้องเจนนี่นะครับนะ
มาจากแม่แจ่ม ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
น้องเจนนี่รู้สึกยังไงบ้างกับการไป ประกาศเมื่อวานนะครับได้อะไรบ้างขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไรบ้างเล่าให้ฟัง
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่ ทรงนำหนูในการมาครั้งนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ ที่หนูได้เรียนรู้จากการประกาศครั้งนี้ก็คือ หนูได้ ประสบการณ์ใหม่ๆในการ พูดกับ ป้าๆนาๆที่ยังแบบ ไม่เชื่อ ตอนแรกก็คือหนูก็แบบ ไม่กล้าที่จะพูดกับ คนอื่นนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบหนูไม่กล้าพูดกับใครเลยค่ะแต่
อืม
สิ่งที่หนูได้ก็คือหนูได้มาเรียนรู้กับ คุณน้าแล้วก็ป้าๆที่แบบเป็นตัวอย่างให้กับหนูแล้วก็ที่จะประกาศเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าหนูไม่หนูไม่หนูไม่คิดว่า จะได้แบบ
จะสามารถทำแบบนี้ได้
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น้องเจนนี่ได้รับเมื่อวานนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
มีมีจุดไหนเคสไหนที่ ประทับใจเป็นพิเศษไหม
อ๋อ จะมีอยู่บ้านหลังหนึ่งค่ะ ของบ้านพี่ดรีมค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนั้นคือ ตอนลงไปใช่ไหมคะ มันจะมียายคนหนึ่งค่ะ ก็คือแบบต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็คือแบบเปิดประตูแล้วก็ต้อนรับแล้วก็มีการยิ้มแย้มค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
พูดคุยดีมากเลยค่ะ
อ่าประทับใจนะการต้อนรับของเจ้าของบ้านครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้า น้องน้องเจนนี่ ได้ประสบการณ์ตรงนี้แล้วนะครับ คิดว่าจากนี้ไปการประกาศหรือ การแบ่งปันเรื่องราวพระเยซูให้กับคนอื่นเนี่ย น้องเจนนี่จะต่อยอดยังไงบ้างจากวิธีการแบบนี้
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูก็จะไปต่อยอดใน ใกล้ๆหมู่บ้านของหนูก็ยังมีคนที่แบบยังไม่เชื่อพระเจ้ามั่งคงค่ะ เพราะว่ามันหมู่บ้านของหนูจะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ แต่ส่วนที่หนูเป็นห่วงที่สุดก็คือส่วนใต้ค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนที่แบบ เชื่อพระเจ้ามากครับ แล้วก็จะมีอีกหลายๆที่ที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านของหนูค่ะ
ครับ อ่านี่คือเป้าหมายที่จะนำวิธีการแบบนี้ไปต่อยอดต่อในพื้นที่หมู่บ้านของตัวเองนะ
ค่ะ
อ๋อขอบคุณน้องเจนนี่บ้างนะครับนะคนต่อไปนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกวินนะครับ ผมเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ ผมอยู่บ้านส้มปล่อย
อืม
อำเภอเออตำบลขุนแม่ลาน้อยเจ้าเออ อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมได้มาศึกษาเรียนต่อที่พระคริสตธานกะเหรี่ยงแบปติสต์ซิโลอัมนะครับ ผมเรียน อยู่ พื้นฐานภาษาอังกฤษ ปีหนึ่งนะครับ
น้องกวินได้ออกไปประกาศเมื่อวานเนี่ย รู้สึกยังไงนะครับแล้วก็จุดไหนที่ประทับใจขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆเล่าให้ฟัง
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณพระเจ้ามากนะครับ ก่อนที่จะไปประกาศนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ อาจารย์ทุกคนนะครับเอ่ออธิษฐานเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับก่อนจะทำอะไรก็ อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้านะครับ แล้วก็เรา ก็ได้ไปนะครับไปประกาศแล้วขอการทรงนำจากพระเจ้าแล้วก็เราไปประกาศนะครับ ประชาชนเออที่ยังไม่เชื่อนะครับ ต้องรักเราอย่างดีมากเลยนะครับ
ครับ
เปิดประตูต้องรักเราด้วยรอยยิ้ม พร้อมที่จะเออจะรับฟังเขาดีจากพวกเรานะครับเราไปพูดเขาก็รับฟังเราดีมากนะครับตอนแรกนี่มาถึงปุ๊บผมก็ได้พูดเลยนะครับผมพูดแล้วก็เขารับเออรับฟังดีมากนะครับเหมือนเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์เออทำงานในชีวิตผมผ่านทางคำพูดของผมนะครับมีฤทธิ์มีฤทธิ์นะครับที่จะพูดให้เขารับฟังแล้วก็ผมได้เห็นตัวอย่างจาก พี่พี่คนหนึ่งนะครับ เขาก็เป็นนักประกาศคนหนึ่งนะครับที่ในคอนนายกนะครับเขาเป็นคนที่พูดพูดเก่งมากนะครับแบบเออกล้าพูดกล้ากล้าทำนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผมนะครับถึงเราจะเป็นกะเหรี่ยงนะครับเราต้องกล้าพูดกล้าทำไม่ต้องไม่ต้องอายนะครับเออหลายคนที่เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงจะจะคิดว่าพูดกับคนไทยไม่รู้เรื่องหรือคนไทยจะไม่รับฟังนะครับอันนี้นี่ไม่ใช่เลยนะครับผมแต่ว่าก็
ครับ ครับ
ที่ไปนะครับก็มีประสบการณ์นิดนึงนะครับที่โดนคนไทยว่าเออ เป็นคนพม่าเหรอครับเออพูด <laughs> พูดไทยไม่ชัดเหมือนนั้นครับแต่เป็นผมนี่ไม่อายนะครับเพราะพระเยซูเออพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับผมนะครับผมกล้าพูดกล้าทำแล้วก็เขาก็จากที่เขาบอกว่าผมเป็นพม่าพวกนั้นนะครับเป็นพม่าเหรอครับน้องเป็นพม่าแล้วก็เขาก็รับรับฟังรับเชื่อ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็ยอมรับพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการความสามัคคีของคริสตจักรแบปติสต์หาดใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
แบบเขาทำงานเป็นทีมแบ่งหน้าที่การเป็นเป็นระบบเลยนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับประกาศแล้วก็เขารับเชื่อแล้วต้อง เยี่ยมเยียนอนุชนยังไงให้เขาเติบโตมากขึ้นไม่ไม่ใช่ไปประกาศแล้วก็ปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ต้องไปเยี่ยมเยียนจากเวลาหาเวลาให้ที่เราไปประกาศคนที่เขาเปิดใจรับเชื่อแล้วนะครับที่ที่อยากจะเออฝากเป็นสุดท้ายนะครับเราก่อนจะทำอะไรนะครับก็ต้องขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับผมน้องกวินก็เป็นคนหนึ่งที่ ผมเห็นความกล้าของเขามากๆเลยนะคือทุกคนเนี่ยก็มีความกล้าจากที่ไปมาเนี่ยคิดว่าการประกาศเป็นเรื่อง ยากหรือว่าเป็นเรื่องเรื่องง่าย
เอ่อตอนแรกนะครับตอนตอนเช้าเลยครับผมคิดว่าการประกาศสำหรับผมนี้ยากมากนะครับถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่กับเรานะครับแล้วก็ได้เรียนรู้การประกาศได้ฝึกได้ฝึกก่อนนะครับแล้วก็ไปไปลงมือจริงๆนะครับมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากครับเราไปขอแค่เรากล้าพูดกล้าทำนะครับก็จะ ไม่มีอะไรยากเกินกว่าการลานของพระเจ้าครับ
เอเมนขอบคุณพระเจ้านะผมเชื่อว่าประสบการณ์นี้ก็จะทำให้เราไม่เพียงแค่นี้มันจะไปต่ออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับขอบคุณน้องเจนนี่แล้วก็น้องกวินนะครับอ่าปรบมือครับขอบคุณพระเจ้า